ใช่ไหม
ถูกต้องครับโอ้โหเงิบเลย
เงิบสิ
เงิบเลย
เงิบ
ไปแล้วครับ
อยาก
ไปครับ
นี่นี่เดี๋ยวดีแก
อะไรครับ
อยากเล่นมุกอ่ะ มุกอะไรเอ่ยอะเอามุกขำๆมามีไหมอ่ะ
อะไรครับ
มีปะ
ก่อนทุ่มอะไรเหรอครับ
ฮะ
ก่อนทุ่มอะไรครับ
ก่อนทุ่ม
ครับ
ก่อนทุ่มอะไรหกโมงเย็น
ถูกต้องครับ
นี่แกขำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้างหน้ามีอะไรครับ
ข้างหน้ามีอะไร
ครับ
ข้างหน้าข้างหน้ามีอะไรวะ มีอะไรอ่ะ อนาคต
มีหูดิครับ
เหรอ ทำไมข้างหน้ามีหูอ่ะ
โอ้โหพี่ไม่เข้าใจเหรอข้างหน้าพี่อ่ะข้างหน้า
ข้างหน้าของพี่มันมันมันอ๋อ แงะ แก
ไปแล้ว